สวัสดีครับทุกท่าน เรานำทุกท่านมาที่โรงละครแห่งความฝันครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรังเหย้าของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเหลือเกินนะครับคุณอดิศรพึ่งยาพร้อมด้วยผมสาธิตเกรียงกุลครับพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่
Number 28, Cristiano Ronaldo.
เริ่มเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
มาโกลอยส์
นะครับเขาพยายามเตะยาวขึ้นไปนะครับให้ตัวริมเส้นครับรออยู่แล้ว ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
ลอยส์ นานี่
เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
ชาก้า
ดูเหมือนว่าผู้รักษาประตูก็จะทำหน้าที่ได้อย่างมั่นใจตลอดแล้วนะครับตอนนี้ และจวนนี้กาเบรียล เชซุสครับพาบอลสปีดนี้ตัวประกบไปแล้วครับ และลูกนี้บอลชนเสาไปอีกครับ
ริคาโด กาก้า ฮุมเมลส์ คริสเตียโน โรนัลโด ริคาโด กาก้า
เอาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ ถือว่ายิงดีแล้วนะครับแต่ไม่มีโชคมากพอครับบอลสูงเกินไป ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
มาโกลอยส์ มุลเลอร์ ริคาโด กาก้า
เขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ ครับอาร์เซนอลเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปแล้วครับ
There'll be at least an extra 2 minutes of added time.
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีนะครับ เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับอาร์เซนอลเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมและจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับและลูกนี้เป็นประตูครับ ลูกนี้ก้ำกึ่งจริงๆนะครับว่าจะเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วหรือเปล่านะครับ ดูจากภาพช้าแล้วก็ต้องถือว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงขึ้นมาได้ถูกแล้วครับ
ชาก้า
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลแล้วครับตอนนี้
คริสเตียโน โรนัลโด
ครับอาร์เซนอลเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ ป้องกันไว้ได้เยี่ยมเลยครับลูกนี้
โทมัส มุลเลอร์ นานี่
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว และลูกนี้ยิงเลยครับอันนี้ก็เป็น โอกาสของพวกเขาอีกครั้งนะครับ
Substitution on the field. Going on the field is
ที่จะเป็นฝ่ายขึ้นนำให้ได้ครับแต่ยังทำไม่สำเร็จ
number 35.
คริสเตียโน โรนัลโด
น่าจะได้เลยครับลูกนี้และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ผมคิดว่า
ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ เอาละครับลงขึ้นไปครับทำให้ทีมยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ โอ้นี่เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
Substitution taking place. Going on now is number 3.
อาร์เซนอลเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับตอนนี้
คริสเตียโน โรนัลโด
ลูกเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ
คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ มันเป็นจังหวะเปิดที่เหมาะเหม็งจริงๆครับ แล้วก็เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดล้ำหน้าครับ
Substitution going on is number 21.
Fourth official has indicated at least 4 minutes of
ทดเวลา 4 นาทีครับ
ฟัง เสียงเชียร์ในสนามครับโอ้โหดังกระหึ่มครับแฟนบอลมั่นใจแล้วนะครับว่าพวกเขาจะทำได้ครับ
added time. That's 4 minutes.
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ